สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยนะคะติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในหลากหลายประเทศนะคะ ประเทศที่สามารถกลับมาเปิดเศรษฐกิจได้แล้วอย่างสหรัฐอย่างทางด้านของสหราชอาณาจักรก็เริ่มมีการเดินทางระหว่างกัน กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ผลักดันทำให้ตัวเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งราคาหุ้นปรับตัวขึ้นได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามองมาในโซนเอเชียจะเห็นได้ว่าหลายๆประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะคะเกาหลีใต้หรือแม้กระทั่งไทยเองรวมไปถึงมาเลเซียนะคะที่ล่าสุดเนี่ยมาเลเซียบอกว่าประกาศขยายระยะเวลาล็อกดาวน์แบบไม่มีกำหนดยังคงเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่
อย่างของบ้านเราวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ ที่อาจจะใช้มาตรการกึ่งล็อกดาวน์นะปิดแคมป์ในเรื่องของการก่อสร้างรวมไปถึงห้ามรับประทานที่ร้านกันด้วย
อืม ค่ะ
เพราะว่ายอดตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นยังคงพุ่งสูงขึ้นนะคะ วันนี้หุ้นในกลุ่มรับเหมาเลยอาจจะมีการปรับตัวย่อลงมาสักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวยังคงยืนยันภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ยังเดินหน้าอยู่ แต่ถ้าจะให้ท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวได้มีการคาดการณ์ไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความคาดหวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการพลิกฟื้นเศรษฐกิจที่ตอนแรกเนี่ยหวังว่าสักประมาณปลายไตรมาสสามนะคะ
อืม
ต้นไตรมาสสี่เป็นช่วงไฮซีซั่นของบ้านเราน่าจะกลับมาพลิกฟื้นได้นะคะ แต่เจอระลอกนี้ไปก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งทางด้านของภาครัฐนั้นก็ออกมาตรการเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะ ทั้งผู้ที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคม
ค่ะ
ทั้งผู้ที่อยู่นอกประกันสังคมสามารถที่จะไปลงทะเบียนรับความช่วยเหลือได้นะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ใช่แค่รอให้ผู้อื่นมาช่วยเหลือตัวเองนะคะ เราเองก็ต้องมีส่วนร่วมในการที่จะร่วมป้องกันกับภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ WHO นะคะ องค์การอนามัยโลกนั้นออกมาเตือนเลย ถึงแม้ว่าจะได้ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว แต่ก็ต้องรักษาระยะห่างทางสังคม และยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะคะ โดยทางด้านขององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เรียกร้องให้ประชาชนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครบโดสแล้ว ยังคงสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคม รวมถึงปฏิบัติตามมาตรการด้านความปลอดภัยเพื่อป้องกันโรคต่อไป เนื่องจากณปัจจุบันนี้ไวรัสสายพันธุ์เดลต้าก็คือสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์มาจากอินเดียนะคะ แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและลุกลามไปทั่วโลกดอกเตอร์มารีอันเจลาซีเมาผู้ช่วยผู้อำนวยการ WHO ด้านการเข้าถึงเวชภัณฑ์และผลิตภัณฑ์สุขภาพแถลงการว่า ตอนนี้เนี่ยนะคะมีการเอ่ยถึงเรื่องนี้ระหว่างการประชุมที่สำนักงานใหญ่ของ WHO ที่นครเจนีวา วัคซีนเพียงอย่างเดียวไม่สามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดในชุมชนได้ ประชาชนยังต้องใส่หน้ากากอนามัย อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก รักษาสุขอนามัยของมือเว้นระยะห่างทางสังคมต่อไป ถึงแม้ว่าบางประเทศอย่างสหรัฐยกเลิกมาตรการสวมหน้ากากอนามัยไปแล้ว รวมถึงมาตรการควบคุมโรคระบาดส่วนใหญ่ไปแล้วบ้างนะคะ หลังจากที่ยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ลดลงจากการรุกในการฉีดวัคซีน ความวิตกกังวลต่อกรณีเรื่องของไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้าไม่ใช่มีเพียงแค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ ล่าสุดเนี่ยทางด้านของฟากฝั่งยุโรปก็มีการประกาศเตือนด้วยเช่นเดียวกัน และในเยอรมนีเตรียมออกมาตรการห้ามชาวอังกฤษที่เดินทางมาจากสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เข้าประเทศค่ะ ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แล้วหรือไม่ก็ตาม โดยหนังสือพิมพ์ The Times รายงานว่านางแองเกลาเมเคิลนายกรัฐมนตรีของเยอรมันต้องการจัดให้อังกฤษนั้นอยู่ในกลุ่มประเทศเสี่ยงที่น่ากังวลค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าวัคซีนฉีดแล้วยังคงต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะคะ
อืม
ย้ำกันอีกรอบหนึ่งหน้ากากอนามัยมีส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากทางการแพทย์สวมใส่กันไว้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันกันด้วย แน่นอนตอนนี้หลากหลายประเทศพยายามที่จะผลิตวัคซีนเองกันบ้างแหละ
ค่ะ
หรือว่ามีการนำเข้ากันบ้างนะคะ ยอมไปที่จะไปจ่ายเงินเพื่อที่จะมีวัคซีนเข้ามาให้กับประชาชนในประเทศนั้นได้มีการฉีด หลากหลายประเทศก็มีการจับไม้จับมือกันด้วยนะคะ ที่จะมาร่วมกันผลิตในเรื่องของวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นค่ะ อย่างล่าสุดตอนนี้นะคะ เกาหลีใต้กับรัสเซียต้องบอกว่าเขาเตรียมที่จะเปิดกิจการร่วมค้าผลิตวัคซีนสปุตนิกไลท์ค่ะ โดยทางด้านของบริษัทผู้ผลิตยาของเกาหลีใต้ ฮูออน โกลบอลโค จำกัด ได้มีการเปิดเผยถึงแผนทำกิจการค้าร่วม เพื่อดำเนินการผลิตวัคซีนสปุตนิกไลท์นะคะของรัสเซีย ซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้เร็วที่สุดในเดือนกันยายนนี้ โดยกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติรัสเซียนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายวัคซีน เรียกร้องให้ดำเนินการควบคู่กับวัคซีนสปุตนิกวีค่ะ ซึ่งการผลิตวัคซีนสปุตนิกไลท์นะคะ และก็สปุตนิกวี อาจเริ่มได้อย่างเร็วที่สุดเดือนสิงหาคม เพื่อช่วยให้ปริมาณวัคซีนที่เพียงพอต่อความต้องการ ที่เขาตั้งเป้าผลิตให้ได้ สามสิบ ล้านโดสภายในสิ้นปีนี้ค่ะ โดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ บริษัทฮูออนระบุว่าอาจจะผลิตวัคซีนสปุตนิกวี เพื่อส่งออกจำนวน หนึ่งร้อย ล้านโดสต่อเดือน หลังจากที่รัสเซียพยายามหาช่องทางเพิ่มกำลังการผลิตทั่วโลก เพื่อให้เพียงพอต่อปริมาณความต้องการที่เพิ่มขึ้นนอกจากนี้ทางด้านของกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของรัสเซีย ยังได้ทำสัญญาผลิตวัคซีนอีกหนึ่งฉบับ กับบริษัท จี แอล Rafa บริษัทไบโอเทคของเกาหลีใต้ เพื่อมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินการผลิตวัคซีนสปุตนิกวีปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดส ซึ่งจนถึงขณะนี้นะคะ เกาหลีใต้ได้อนุมัติการใช้งานวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วจำนวน สี่ รายค่ะ ซึ่งก็คือวัคซีนของ แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน และโมเดอร์นา โดยยังไม่ได้เริ่มทบทวนการอนุมัติวัคซีนสปุตนิกวี แล้วก็สปุตนิกไลฟ์ค่ะ
ก็ถือเป็นความร่วมไม้ร่วมมือนะคะของนานาประเทศละค่ะในการที่จะพยายามผลิตวัคซีนให้ได้มากที่สุดให้ครอบคลุมประชากรโลกให้ได้มากที่สุดด้วยนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้ยังมีหลากหลายหรือว่าบางประเทศนะคะที่ยังไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้อย่างเพียงพอค่ะไปดูกันต่อนะคะนอกเหนือจากเรื่องวัคซีนแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่เป็นกังวลใจในช่วงเวลานี้นั่นก็คือเรื่องของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนะคะหลากหลายประเทศนั้นกังวลใจว่าจะเข้ามาทดแทนนะคะสกุลเงินที่เกี่ยวข้องกับธนาคารกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งลดบทบาทของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นสกุลหลักของโลกนะคะหรือแม้กระทั่งค่ะณปัจจุบันนี้นะคะหลายๆประเทศก็มีการสกัดกั้นแต่หนึ่งในประเทศที่เปิดโอกาสนั่นก็คือทางด้านของเอลซัลวาดอร์ล่าสุด
อืมค่ะ
Fitch Rating ค่ะระบุนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเอลซัลวาดอร์ทำลักษณะแบบนี้มันอาจจะเป็นการเปิดช่องให้มีการฟอกเงินหรือว่าก่อการร้ายได้แหละค่ะโดย Fitch Rating ระบุว่าการที่รัฐสภาเอลซัลวาดอร์รับรองบิตคอยน์ให้เป็นเงินตราที่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายในประเทศเปิดโอกาสให้ภาคธนาคารเผชิญกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นซึ่งอาจนำไปสู่การฟอกเงินและการจัดหาเงินทุนเพื่อการก่อการร้ายโดยกฎหมายฉบับดังกล่าวนั้นนะคะที่ระบุให้บิตคอยน์เป็นสกุลเงินที่สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายในเอลซัลวาดอร์จะมีผลบังคับใช้นะคะในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ค่ะโดยทางด้านของฟิตระบุว่าการใช้บิตคอยน์สำหรับทำธุรกรรมต่างๆซึ่งรวมถึงการกู้ยืมจากธนาคารนำไปสู่การเปิดช่องการรับและส่งบิตคอยน์ไปยังประเทศในอเมริกากลางซึ่งอาจเป็นการเปิดทางให้กิจกรรมที่ผิดกฎหมายใช้ประโยชน์จากระบบการเงินของเอลซัลวาดอร์ได้พร้อมกันนี้ระบุว่าเอลซัลวาดอร์จำเป็นต้องออกข้อกำหนดที่สอดคล้องกับมาตรฐานโลกเพื่อดำเนินมาตรการทางการเงินเกี่ยวกับการฟอกเงิน Financial Action Task Force ซึ่งเป็นการระบุนะคะบอกว่าการใช้บิตคอยน์อาจขาดความโปร่งใสอาจเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องนี้ได้ค่ะ
เรื่องของ บิตคอยน์ หรือว่าสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีหลายประเทศเขาจริงจังเลยนะคะในการห้ามให้ประชาชนหรือว่าผู้คนของเขาเข้าไปลงทุนหรือว่าทำธุรกรรม
อืม
หนึ่งในประเทศที่เห็นได้ชัดก็คือจีนเลย ที่ออกมามีบทบาทชัดเจนในเรื่องนี้กันด้วยนะคะ ติดตามกันต่อในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจกันสักนิดนึงค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา แน่นอนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเองอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ด้วยนะคะ หลายๆคนหันมาใช้ช่องทางออนไลน์มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการทำงานหรือว่าการซื้อของด้วยนะคะ จนล่าสุดสิงคโปร์บอกว่าเห็นโอกาสนี้แหละค่ะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง จึงตั้งเป้านะคะเป็นศูนย์กลางอีคอมเมิร์ซค่ะ เพื่อที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในส่วนของดิจิทัลแล้วก็ในภูมิภาคของเอเชียด้วยค่ะ โดยทางด้านของผู้อำนวยการ Google ประจำสิงคโปร์นายเบนคิงนะคะ มีการออกมาเปิดเผยค่ะ สิงคโปร์มีนโยบายและโครงการริเริ่มที่ช่วยบ่มเพาะสภาพแวดล้อมให้กับอุตสาหกรรมดิจิทัลและเศรษฐกิจดิจิทัลได้เติบโต ซึ่งแตกต่างจากประเทศอื่นๆค่ะ ถือเป็นแรงสนับสนุนท่ามกลางทิศทางที่อีคอมเมิร์ซในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังขยายตัว สิงคโปร์ต้องการก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางอีคอมเมิร์ซชั้นนำในเอเชีย ท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคทั่วโลก คนในสิงคโปร์หันมาช้อปปิ้งออนไลน์มากขึ้น และยังได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการที่เศรษฐกิจดิจิทัลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เติบโตสูงขึ้นด้วยค่ะ โดยนายเบนคิงนะคะบอกว่าสิงคโปร์เผชิญกับปัญหาการขาดแคลนกลุ่มแรงงานที่มีทักษะด้านดิจิทัล และนั่นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเป้าหมายค่ะ ในเรื่องของการก้าวขึ้นเป็นผู้มีบทบาทด้านอีคอมเมิร์ซระดับโลก รัฐบาลจึงร่วมมือกับ Google ภายใต้โครงการ Skill Ignition เอส จี เพื่อจัดฝึกอบรมงานนะคะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาอาชีพดิจิทัล มุ่งช่วยเหลือคนที่ตกงาน สอดคล้องกับบริษัทแม่ Google ในสหรัฐค่ะ ที่เขาให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ในสิงคโปร์เช่นกัน
สิงคโปร์ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างประเทศนะคะในโซนเอเชียหรือว่าอาเซียนด้วยนะคะที่พยายามจะเปิดให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมานะคะทำกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อืมค่ะ
สิบเก้า นั่นเองค่ะส่วนทิศทางของตลาดหุ้นไทยในช่วงเวลานี้นะคะหลายๆคนอาจจะมองเป็นจังหวะการลงทุนแต่ว่าในอีกมุมมองหนึ่งนั้นก็อาจจะเป็นโอกาสในการที่จะต้องล็อกกำไรด้วยนะคะจะมองภาพการลงทุนอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการนะตลาดหุ้นบ้านเราตอนนี้อาจจะมีการปรับตัวย่อลงไป นักลงทุนบอกว่าอาจจะเป็นจังหวะที่เราจะเข้าไปเก็บโอกาสหรือว่าเก็บช้อนหุ้นที่ปรับตัวย่อลงมาด้วย
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันนะคะ มันยังมีอีกหลากหลายปัจจัยเลยที่ยังคงต้องติดตามกันด้วยนะคะ
อืม
จะมีปัจจัยอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ เป็นคำแนะนำจากการที่เราได้สัมภาษณ์จาก Market Today มาฝากกันด้วยค่ะ
สถานการณ์ล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะคะบอกว่าเตรียมวงเงินงบประมาณเอาไว้ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มทั้งก่อสร้างที่พักนะคะรวมไปถึงเรื่องของร้านอาหารด้วยหลังจากที่มินิล็อกดาวน์กันนะคะสวัสดีค่ะคุณอ้วนค่ะ
สวัสดีครับครับผม
ค่ะ วันนี้นี่เปิดโอกาสให้เราได้หาเรื่องคุยกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะร่วงลงมาค่อนข้างแรงในช่วงเช้าแล้วก็ตีตื้นกลับคืนมาค่อนข้างเร็วเหมือนกันเราประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างคะคุณอ้วน
ครับผม เอ่อก็ผมมองอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
เอ่อโดยภาพรวมเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อเมื่อเช้าเนี่ยผมก็คุยกับผู้ประกอบการหลายส่วนเหมือนกันนะครับก็เอ่อได้เอามาแชร์พอดีเลยนะครับก็คือเอ่อเขาเขาก็มองแบบนี้นะครับว่าในส่วนของภาคการผลิตเองเนี่ยซึ่งเอ่อแม้ว่าจะมีการระบาดของของโควิดเข้าไปในตัวของโรงงานเนี่ยแต่ก็เป็นเป็นภาคที่เอ่อยังไม่ได้โดนปิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเหมือนยังยังยังเดินต่อไปได้นะครับส่วนกลุ่มที่ถูกกระทบเนี่ยเอ่อรอบนี้จะมีกลุ่มที่เอ่อเป็น
ค่ะ
ก่อสร้างที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับที่ต้องต้องขอความร่วมมือให้หยุดไปก่อนนะฮะแต่ว่ากลุ่มร้านอาหารเนี่ยต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่า
อืมค่ะ
ในในแง่ของผลกระทบจริงๆผมมองค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า ในแง่ของการลงทุนเนี่ยนักลงทุนอาจจะประเมินว่า อุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบอยู่แล้วเนี่ยก็ ราคาหุ้นวันได้ perform อยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้ภาพ ที่เกิดขึ้นของ เซ็ต Index ในช่วงเช้าวันนี้ครับ มันถูกกระแทกลงไปแต่ว่าก็ยังมีแรงซื้อกลับเข้ามานะฮะคือด้านหนึ่งมันมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ พี่แพรแล้วก็ท่านผู้ชมคือถ้าเกิดเราว่าถึงเรื่องปัจจัยพื้นฐานเราว่าถึงเรื่องผลประกอบการเนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่าผลประกอบการไตรมาสสองที่จะประกาศออกมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจนถึงกลางเดือนสิงหาเนี่ย ผมคิดว่านะครับ มาส่วนใหญ่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะน่าจะโตไม่เทียบกับปีที่แล้วนะเพราะปีที่แล้วนี่เราฟูลล็อกดาวน์เลยในช่วงไตรมาสสองนะครับแล้วเราเริ่มคลายล็อกกัน ในช่วงประมาณสักต้นเดือนพฤษภาเฟสหนึ่งไปจะถึงเฟสห้าผมจำได้อยู่ก็คือวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นช่วงของการคลายล็อกดาวน์ไตรมาสสองนี่ถ้าจะถูกกระทบแบบหนักหนักมากเลยนะครับทุกอุตสาหกรรมมันก็เลยทำให้ผลประกอบการเนี่ยทุกคนก็คาดหวังนะครับว่าประกาศออกมาแล้วเนี่ยผลประกอบการส่วนใหญ่น่าจะออกมาดี
อืม
ถ้าผลประกอบการออกมาดีหุ้นก็ขึ้นเป็นเรื่องปกติแต่คราวนี้เนี่ย
ค่ะ
ไตรมาสสามเนี่ย มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยไตรมาสสามเป็นปีที่ เราคลายตัวเรียบร้อยแล้วโควิดนะฮะแต่ว่ารอบนี้กลายเป็นไตรมาสสามเนี่ยเรามาแบบ ถามว่าล็อกดาวน์สิบจังหวัดเองไม่ได้ทั้งประเทศนี่แต่สิบจังหวัดนี้ต้องบอกว่า จี ดี พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
อืมเป็นหัวใจของเศรษฐกิจเลยนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ครับแค่กรุงเทพอย่างเดียวก็สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นะฮะ แล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะธุรกิจอย่าง ก่อสร้างนะครับรวมถึงร้านอาหารเนี่ยมีผู้ได้รับผลกระทบที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยประมาณสัก
อืม
เจ็ดแสน คนเองนะครับบางคนก็มองภาพแบบนั้นแต่
ค่ะ
อยากให้มองภาพกว้างๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของ supply chain กระทบเยอะนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดว่าการก่อสร้างไม่ได้วัสดุก่อสร้างก็ขายไม่ได้นะ
ค่ะ
คนผลิตวัสดุก่อสร้างก็ขายไม่ได้ก็กระทบไปถึงแรงงานของผู้ผลิตตัววัสดุก่อสร้างอีกนะครับมันก็จะเป็นลูกโซ่กันไปหมดอย่างเงี้ยครับก็เลยเลยมองว่าผลกระทบเนี่ยค่อนค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ภายในหนึ่งเดือนแล้วจบได้จริงอันนี้โอเค
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหนึ่งเดือนแล้ว จบไม่ได้ผมว่าน่าคิดเหมือนกันสำหรับผลประกอบการไตรมาสสามที่เราเคยคิดว่าเอ้ยน่าจะ โตได้ไม่ใช่กับปีที่แล้วนะนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นไตรมาสสามที่ดีซะด้วยเพราะว่าเป็นเป็นโค้งสุดท้ายของการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย น่าจะคาดหวังได้น้อยลงถ้าอย่างนั้นแล้ว คนก็อาจจะยังเทรดกันได้นะในช่วงนี้แต่พอประกาศงบ คิว สอง มาแล้วเนี่ยผมว่า น่าห่วงเหมือนกันสำหรับ
อืม
ตลาดหุ้นไทยที่ มันจะถดถอยลงมาหรือเปล่านะฮะเพราะว่า เดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยก็ต้องบอกว่ากรกฎาคมในช่วงปลายก็มีประชุมเฟดนะฮะสิงหาเนี่ยในช่วงกลางเดือนก็จะมีเฟดเนี่ย ไปประชุมกันที่แจ็คสันโฮล นะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยผมก็คิดว่า
ค่ะ
ตลาดก็คงจะรอดูเหมือนกันนะว่าจะมีการส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะซึ่งตรงนั้นเองมันก็มันก็จะเป็นผลที่แบบอาจจะทำให้ sentiment การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในถูกบั่นทอน
อืม
นะฮะถ้าเกิดว่า ทั่วโลกเขาพักกันตอนนั้นพอดีเราประกาศงบ คิว สอง จบพอดีแล้วคนก็เริ่มกลัว คิว สาม เนี่ยผมกลัวว่า ในช่วงนั้นเนี่ยตลาดน่าจะน่าจะ ทรุดได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรียนไปย้อนกลับไปข้างต้นเนี่ยมันมีความคาดหวังแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็กองทุนในประเทศก็อาจจะมี window dressing เบาๆอยู่นะครับเพราะว่ามันก็ใกล้จบในช่วงไตรมาสสองแล้วมันก็เลยทำให้
ค่ะ
ยังพอมีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาบ้างแต่ว่ามูลค่าการซื้อขายหายไปเยอะนะครับอย่างช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเหลือ
อืม
หกหมื่น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็วันนี้หุ้นที่ขึ้นเนี่ยชัดเจนนะฮะว่าเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากตัวของเงินบาทที่อ่อนค่าถามว่าเงินบาทอ่อนค่าดีไหมก็ดีกับหุ้นส่งออกนะฮะซึ่งส่งออกบ้านเราก็สัดส่วน
อืม
ก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของ market cap นะฮะแต่ว่าโดยภาพรวมค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยเมื่อเทียบกับภูมิภาคอันนี้เป็นสัญญาณที่
ค่ะ
ไม่ค่อยดีสำหรับเศรษฐกิจโดยภาพกว้างนะครับก็เลยมองว่าช่วงนี้ยังพอได้อยู่นะพอลงมาแล้วมีแรงซื้อเนี่ยนักลงทุนก็โอเคแหละก็ยังพอหายใจกันได้ไม่ใช่ว่าแบบลงแล้วอ่อนเปลี้ยเพลียแรงกันไปเลยแบบ คือ <laughs> อย่างนั้นเนี่ยคนจะหมดกำลังใจในการลงทุนนะแต่นี้ลงมาแล้วทุกรอบเห็นไหมพอมีข่าวโควิดประทุขึ้นหุ้นก็ลงนะลงสิบยี่สิบจุดอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เด้งกลับมาทุกครั้งมันก็เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เลยยังเป็นภาพที่คนก็ยังแบบ อ่ายังยังสนุกกับการที่ที่เทรดในลักษณะอ่าแบบนี้กันอยู่คือยังไม่ได้กลัวว่ายังไง
ค่ะ
นะแต่ผมมองข้ามไปข้างหน้าแล้วว่าพีเรียดตรงไหนที่ที่จะต้องน่ากังวลกันนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังพอพอไปได้ฮะแนวโน้มทางเทคนิคอะไรมันก็ไซด์เวย์แนวรับก็หนึ่งห้าห้าศูนย์แนวต้านก็ก็พันหกก็อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ
ค่ะคือตอนนี้เนี่ยคุณอ้วนพูดเหมือนกับว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ที่จะเป็นเหมือนกับเผาจริงอ่ะมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็นักลงทุนส่วนใหญ่ก็เก็งกำไรเป็นรอบไปแล้วก็ถูกสอนมาว่าในช่วงวิกฤตเนี่ยแพนิคหนักๆมันต้องเข้าไปซื้อเดี๋ยวเราทำกำไรได้ในระยะเวลาช่วงสั้นๆคือภาพตอนนี้มันเป็นลักษณะแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ อืม คนคนยังติดภาพแบบนี้อยู่จริงๆนะอย่างที่พี่แพนบอกก็ถูกเลยฮะคือคนยังยังชินภาพแบบนี้อยู่ผมก็เลยแบบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
นักก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะกังวลอยู่เหมือนกันว่าบางทีแบบติดภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆลงมาซื้อลงมาซื้อแต่จริงๆเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
valuation ของตลาดเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ในโซนที่แบบเราจะเล่นได้อย่างนั้นตลอดละมันค่อนข้างที่จะ
อืม
ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะและอย่างที่เรียนว่า
คือจะบอกว่าแพงแล้วตอนนี้
แพงแล้วใช่ได้เลยพูดตามตรงก็คือแพง
อาอือฮึ
นะครับแล้วก็อยู่ในในเอ่อต้องบอกว่า timing ที่มันเรื่องของการผ่อนคลายเรื่องอะไรมันก็เบาไม้เบามือกันแล้วแหละนะครับหลังจากนี้เราคงจะต้องเตรียมรับมือเรื่องเงินเฟ้อเรื่องของดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมากกว่าซึ่งสัญญาณเนี่ยแน่นอนว่าในช่วงกรกฎาคมสิงหาเนี่ยผมว่ามีความชัดเจนแล้วตลาดหุ้นทั่วโลกที่เขา
ค่ะ
overbought กันในทางเทคนิคเนี่ยถ้าเกิดเขาลงเราก็เราก็คงฝืนเขาไม่ไหว นะครับเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะช่วงนี้ทุกคนก็แบบโอ้ลงมาซื้อลงมาซื้อเดี๋ยวก็กลับไป
ค่ะ จัดไปหลายไม้แล้วเมื่อเช้าแพนว่าพี่แพนว่า
ได้นะครับ เออ
อืม
ใช่ใช่นะครับแต่ว่าก็
ค่ะ
เนี่ยพอมีกำไรบางคนก็โอเคยังโอเคนะได้ต่อได้ต่อลุ้นกันไปแต่ว่า
อืม
คือถ้าเกิดมีกำไรแล้วช่วงนี้ก็เก็บพยายามเก็บกำไรไว้นะครับอย่าให้กำไรหลุดหายไปนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่ามันพร้อมที่จะพัดพานะกำไรออกจากมือเราได้ตลอดเวลาเลยนะตอนนี้
อืม
สายลมกรรโชกแรงแล้วนะต้องบอกว่าพายุพายุเริ่มมาแล้วนะก็จะระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนนิดนึงคือเตือนได้ต้องเตือนนะพี่แพนครับผม
ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คือหลายๆคนเนี่ยเห็นภาพว่ามันลงมาแต่ละรอบเนี่ยนะคะมันเป็นโอกาสให้ซื้อแล้วก็ขึ้นไปอีกสักประมาณยี่สิบสามสิบหรือว่าประมาณห้าสิบจุดนี่ก็พอทำกำไรได้ดังนั้นมาถึงช่วงนี้รอบนี้ต้องล็อกกำไรเก็บเงินสดเอาไว้เพราะแสดงว่าเรามองว่ามีโอกาสจะหลุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ
ผมมองว่า
ค่ะ
เป็นไปได้
อืม
นะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะติดตามข่าวสารที่แวดวงการเงินธนาคารกันต่อค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้ธนาคารเขามีแคมเปญมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ
ค่ะ
ที่จะจูงใจผู้บริโภคที่เป็นวัยรุ่นยุคใหม่กันด้วย ให้เข้ามาถือบัตรที่มีลวดลายที่น่ารักน่ารักกันด้วยค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารกสิกรไทยและ Rabbit Line Pay มีการเปิดตัว LINE Points Credit Card โดยใช้คาแรคเตอร์ LINE Friends ค่ะ ทั้งหมีบราวน์โคนี่ แล้วก็เซลรี่นะคะ เป็นจุดเด่น ตอบรับการใช้จ่ายแบบ New Normal เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่นิยมใช้บัตรเครดิตในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ชูคอนเซปต์คืนเยอะได้ไวใช้ให้สุด จัดเต็มแรงด้วย LINE Points นะคะ คืน สามเปอร์เซ็นต์ ทุกยอดใช้จ่าย ไม่มีเพดานค่ะ โดย หนึ่ง LINE Point เท่ากับ หนึ่ง บาท เมื่อใช้ LINE Points นะแลกซื้อสินค้าหรือว่าบริการจากร้านค้าพันธมิตรของ Rabbit Line Pay กว่า สามแสน ร้านค้า และยังได้ LINE Point ไวภายใน หนึ่ง วันด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นบัตรเครดิตภายใต้แบรนด์วีซ่าที่มีเครือข่ายการรับชำระเงินในกว่า เจ็ดสิบ ล้านร้านค้าทั่วโลก ทำให้ลูกค้าสามารถใช้บัตรได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยทุกที่ทุกเวลา ด้วยจุดแข็งของ LINE Points Credit Card ค่ะ ธนาคารเชื่อมั่นว่าจะสามารถดึงดูดกลุ่มเป้าหมายให้มาสนใจสมัครแล้วก็ใช้จ่ายผ่านบัตรมากขึ้น โดยธนาคารกสิกรไทยนะคะเขามีเป้าหมายว่าจะผลักดันยอดการสมัคร LINE Points Credit Card ให้ได้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท และมียอดใช้จ่ายผ่านบัตร สองพันเก้าร้อย ล้านบาทภายใน หนึ่ง ปีค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะหลายๆคนอาจจะมองหาทางเลือกการลงทุนนะคะถ้าหากว่าใคร aggressive หน่อยนะคะมีเป้าหมายการลงทุนเชิงรุกนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของกองทุนบัวหลวงนั้นก็มีกองทุนที่เป็น Target Fund มาฝากกันตั้งเป้านะคะ yield อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หก เดือนค่ะบลจ.บัวหลวงนะคะหรือว่ากองทุนบัวหลวงเปิดเผยว่าตลาดหุ้นไทยอยู่ในช่วงของการปรับพักฐานโดยมีปัจจัยสนับสนุนให้ฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องทั้งจากนโยบายภาครัฐขานรับกับการเร่งระดมการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะพร้อมกับการเติบโตของภาคเอกชนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชนแล้วก็กลับมาดำเนินชีวิตได้ตามวิถีปกติมาตรการกระตุ้นภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นก่อให้เกิดการจ้างงานและกลับมาดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจได้อีกครั้งกองทุนบัวหลวงวิเคราะห์ถึงโอกาสการลงทุนในหมวดหุ้นที่จะได้รับอานิสงส์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากนโยบายมาตรการต่างๆเช่นการแพทย์ท่องเที่ยวเดินทางร้านอาหารค้าปลีกจึงจับจังหวะลงทุนในช่วงหุ้นปรับฐานนะคะออกกองทุนเปิดบัวหลวงทริกเกอร์ หนึ่ง ยี่สิบสอง นะคะมีระยะเวลาการลงทุนสูงสุดไม่เกิน หก เดือนตั้งเป้าหมายผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เสนอขายหน่วยครั้งแรกนะคะเพียงครั้งเดียว ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายนนี้กำหนดการซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ใครที่อยากจะมองหาการลงทุนที่ไม่ยาวนักนะคะ แล้วที่สำคัญมีผู้จัดการกองทุนดูแลกันอยู่ด้วย
ค่ะ
ความเสี่ยงอาจจะไม่เหมือน อาจจะน้อยกว่าในเรื่องของการลงทุนหุ้นด้วยนะคะ
อืม
ก็มองหากองทุนนี้เป็นทางเลือกได้ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะในค่ำคืนวันนี้พรุ่งนี้สี่ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ